กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเดี๋ยวจะได้รู้ผลแล้วนะครับ4ทีมแชมป์ของแชมป์ของเรานั้นใครจะขึ้นไปเป็นอันดับ1ของตารางใครที่2 ใครที่3ใครที่4 นะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวจะรู้กันเลย
ตอนนี้มาดูคะแนนของน้อง FM จากศรีสะเกษก่อนนะครับพร้อมแล้วคะแนนของน้อง
ครับ
FM คือ คะแนนเต็ม 1,000 นะครับ ต้องการสูงมากครับ900แก่ๆเลยครับเพราะไม่อย่างนั้นจะเบียดขึ้นอันดับยาก มีคะแนนตุนอยู่แล้ว20คะแนน900เท่าไหร่ หรือจะ 1,000 ไปเลยยิ่งดี ขึ้นอันดับหนึ่งเลย
โอ้986 คะแนนนะฮะ รวมกับของเดิมอยู่
986 คะแนน
20 ตอนนี้ 1,600 คะแนน
1,600 คะแนนขึ้นมาเป็นที่2 แล้วนะ
ตอนนี้ ปีที่ 2เป็นอันดับ 2ในตาราง
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่2 แล้วแทนโคราชแล้วนะฮะ
นะฮะ โคราชอยู่อันดับ3 990 คะแนนนะฮะอันดับ1คือลพบุรี
ลพบุรี
1,008 คะแนน
1,800
ตอนนี้ครับสำหรับพิษณุโลก
มาดูพิษณุโลกครับ
คะแนนมีอยู่10 คะแนนถ้าทำได้998เท่าน้องพึ่งครั้งก่อนจะขึ้นเป็นที่1เหมือนกัน
ร่วม
ร่วมที่1ร่วม
<laughs>
โอเคครับมาดูกันนะฮะคะแนนของน้องดรีมนะฮะจะทำให้พิษณุโลกอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับคะแนนของน้องดรีมจากพิษณุโลกคือ
เท่าไหร่
ขอให้ได้1,000ไปเลยครับเอาที่1ไปเลย มาดูนะฮะ คะแนนของน้องดรีมจากพิษณุโลกคือ989คะแนนครับโอ้โห989คะแนนนะฮะตอนนี้เท่ากับว่าน้อง
รวมคะแนนเดิม10คะแนนเป็น
เป็น 999คะแนนนะฮะ
999คะแนน ขึ้นมาเป็นอันดับ3ครับ
อันดับ3อันดับ3
สรุปผลคะแนนตอนนี้นะครับ
แข่งกันไปคนละ1ครั้ง
จ่าฝูงก็คือจังหวัดลพบุรีนะครับนำอยู่ด้วยคะแนน 1,000 กับ 8 คะแนนศรีสะเกษตามมา
ครับ
1,000 กับ 6 คะแนน
2 แต้มเท่านั้นโอ้
อันดับ 3กลายมาเป็นพิษณุโลกแล้วนะครับ
พิษณุโลกนะฮะ
999 คะแนน
ครับ
และอันดับที่ 4 นครราชสีมาที่คะแนน 990 คะแนน
โอ้โห
สัปดาห์หน้าจะมีการไขว้มาเจอกันใหม่อีก
ฮะ
เจอทีมที่ยังไม่เคยเจออันดับจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง
โอเคนะครับ
ต้องคอยติดตามครับช่วงนี้ครับก็เป็นการร่วมแสดงความยินดีใกล้ปีใหม่นะครับก็มีการแสดงความยินดีในเทศกาลปีใหม่ส่งมอบความสุขด้วยกระเช้าจากแบรนด์วีต้าพลุนพลัสสกัดเข้ม มอบให้คนละกระเช้าแต่ให้ถือร่วมกันก่อนนะฮะจะได้ไม่หนัก
นะ
คนละกระเช้านะครับ
มาทั้งสองทีมนะครับ มาทั้งสองทีม โอเคสำหรับวันนี้นะต้องขอบคุณทั้งสองจังหวัดเลยนะครับทั้งพิษณุโลกด้วยแล้วก็ศรีสะเกษด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ศรีสะเกษนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณกรรมการทั้ง5ท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชมกิ๊กดูสงครามเพลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สรุปตารางคะแนนประจำสัปดาห์อันดับ 1 ทีมลพบุรี 1,008 คะแนนอันดับ 2 ทีมศรีสะเกษ 1,006 คะแนนอันดับ 3 ทีมพิษณุโลก 999 คะแนนอันดับ 4 ทีมนครราชสีมา 990 คะแนน สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงแชมป์เจ้าสังเวียนชิงเงินรางวัล1 ล้านบาท รอบรองชนะเลิศพบ 4 แชมป์นครราชสีมา ลพบุรี พิษณุโลก ศรีสะเกษกับ 6 นัดการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนหาสุดยอด 2 อันดับแรกสู่รอบชิงชนะเลิศชิงเงินรางวัล1 ล้านบาท นัดที่ 3 พึ่งลพบุรี
ยังร้องดีทั้งสองคนเลย
ปะทะ FM ศรีสะเกษ
วันนี้มาเต็ม ร้องแล้วก็หล่อไปเลย
กิ๊กดู๋สงครามเพลงแชมป์เจ้าสังเวียน
ครับทีมจังหวัดศรีสะเกษในการแข่งขันครั้งนี้พวกเราก็ได้คะแนนมาเป็นอันดับที่2นะครับครั้งต่อไปก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับศรีสะเกษสู้
ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมพิษณุโลกนะคะครั้งหน้าเราจะทำให้ดีกว่านี้นะคะพิษณุโลกสู้ เย้